ถ้าคุณกำลังมองหาการฉีดฟิลเลอร์ที่ปลอดภัย และเห็นผลสวยตามธรรมชาติ หมออยากให้ลองเข้ามาคุยกับหมอก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมหมอหมีจากบีมีคลินิกครับ ถ้าคุณกำลังมองหาการฉีดฟิลเลอร์ที่ปลอดภัย ได้รูปทรงเข้ากับรูปหน้า และเห็นผลสวยตามธรรมชาติ หมออยากให้ลองเข้ามาคุยกับหมอก่อนนะครับ ที่บีมีคลินิก หมอดูแลการฉีดฟิลเลอร์ให้เองทุกเคสนะครับ ไม่มีหมอพาร์ทไทม์หรือว่าไม่มีคุณหมอที่เราจ้างมาฉีดนะครับ และไม่มีการเร่งรีบครับ ฟิลเลอร์ที่ใช้เป็นของแท้จากบริษัททุกกล่อง และผมจะมีการแกะกล่องให้ดูก่อนฉีดทุกครั้งครับ พร้อมสอนวิธีการเช็คยาแท้ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ ผมจะมีการประเมินใบหน้านะครับ ให้มันเข้ากับใบหน้าของแต่ละคนก่อนที่จะเริ่มทำการฉีดครับ ไม่ใช้สูตรสำเร็จที่ฉีดเหมือนกันทุกคนนะครับ เพราะแต่ละใบหน้ามีเสน่ห์เฉพาะตัวครับ หมอมีประสบการณ์ในการฉีดฟิลเลอร์มากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับหมอก็ยังเป็นแพทย์สอนฉีดฟิลเลอร์นะครับ ระดับ เอ เอ็ม ไอ Next Master นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในภาคอีสานตอนล่างครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากปรับรูปหน้าให้ดูละมุนขึ้น หน้าดูเด็กลง และเติมเต็มจุดที่กังวลใจ โดยไม่ต้องผ่าตัด ลองแวะมาปรึกษาหมอก่อนได้นะครับ ที่นี่ปรึกษาไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ มาที่บ้านหมีนะครับ มั่นใจได้เลยว่า คุณจะได้รับความปลอดภัย ความใส่ใจ และผลลัพธ์ที่คุ้มค่าครับ แอดไลน์เข้ามาเลยได้นะครับ และเดี๋ยวเราพบกันที่บีมีคลินิกครับ
บีมีคลินิก by บ้านหมี The Beauty that you can trust ความงามที่คุณไว้ใจได้